ครับอาครับสวัสดีครับผมนายอุบล อรรคบุตรนะครับ เป็นสมาชิกสหกรณ์ การเกษตรรัตนบุรีจำกัด ซึ่งก็เป็นประธานกลุ่ม และก็เป็นประธานสหกรณ์นำนะครับซึ่ง ตัวผมเอง นะครับเป็นสมาชิกมาตั้งแต่ปีสองหนึ่ง นะครับเป็นมาโดนอยู่ นะครับอ่า สมัยอยู่ดีกินดีกันย้อนสหกรณ์แหละครับเพราะว่าสหกรณ์นี่ มีโครงการต่างๆให้มาตลอดนะครับ แต่ผู้ใด บ่เอาก็คือ บ่ประสบผลสำเร็จนะครับผู้ใดเพิ่นเอามาแล้วก็มีความซื่อสัตย์ จริงใจกับสหกรณ์เจกับเจ้าของนำ มันยังประสบผลสำเร็จนะครับ ถ้าเอาแต่เงินอย่างเดียวเอาใส่ใจมือเดียวก็เบิด ถ้าเฮาบ่มาให้ ประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับครอบครัวครับจะสั่นมาผมจะพาไปเบิ่งโครงการต่างๆที่ผมได้รับจากสหกรณ์มา งบประมาณจากสหกรณ์นะครับ เงินเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ นะครับซึ่งผมก็ไปขออนุญาตจาก กรมทรัพย์ธรณี ในการเจาะบาดาลนะครับก็ รู้สึกว่าดีครับเพราะว่าการการเปิดน้ำเนาะผมจะปล่อยลงในสระ นะครับในสระเป็นสระสหกรณ์นี่ครับ ขุดที่ปีสี่สองนะครับขุดขุดฟรี นะครับช่วงนี้น้ำมาท่วมน้ำมันบ่ค่อยงามแล้วสิสูบออกมาหดผักหันเบิด จังสิปล่อยเห็นลงนี่บ่ได้เปิดโดนมันก็น้ำจะคุนต่อทองต้องสนิมมันบ่ นะครับก็เริ่มจะจะเหลือง ปกติมันบ่เลี้ยงเขาเอาเขาสูบไปใส่คุณ ทั้งบาทน้ำ ใส่อันเดียวกันเลย นะครับ ครับมาพอจะพาไปเบิ่งเขาปลูกผักหอมแดงเนาะ แปลงผักหอมแดงปลูกเมื่อต้นเดือนมกรานะครับ ปลูกยังไม่ถึงถึงเดือนนะครับนี่ เขาเฮ็ดทุกปี นะครับเฮ็ดทุกปี หอมแดงปลูกหอมแดง ปีนี้ ได้พันธุ์มาแค่ สี่สิบโลมันเลยปลูกน้อย นะครับหายาก นะ มันจะมี บ่ทันผักบ่ทันงามเนาะหอมบ่ทันงาม ปลูกเป็นถึงเดือน อ่า ทั้งพุ่นเขาจะปลูกทั่วปลูกยัง ปลูกแตงต้นต้นมะเขือกำลังปลูกเลยเป็นพ่ออาทิตย์ เขาปลูก วันติด นะครับ ต้นก็ กล้าพัก นะครับ การที่เลี้ยงงัวนี่อะไรแต่มันต้องเตรียมความพร้อมคือต้องมีแปลงหญ้า นะครับซึ่งของผมก็มีสองแปลงผมก็คือว่ากิว งัวสาว ผสม เพิ่งผสมได้สองอาทิตย์แล้ว นี่แม่นี่ นะครับ คนที่บ่เคารพโครงการคือคนบางคนมีแต่ควบบ่ซื้อบ่เอาบ่เฮ็ด นะครับผมเฮ็ดตลอดเพราะว่าผม มีแปลงหญ้ามีหยังสาน้ำก็มีตัวนี้ก็ลูก บามันตัวผู้ นะครับ ผมก็เลยหัวอาหารจากสหกรณ์ สี่กินอาทิตย์ละถุง นะครับอาทิตย์ละถุง ก็ว่ากินหลายตัวหนึ่งกับประมาณกิโลหนึ่ง กินตอนตอนเย็น นะครับครับสุดท้ายนี้ผมเองก็ขอบคุณ ทางสหกรณ์นะครับให้ชีวิตดีๆครับผม นะครับซึ่งผมก็ได้ทำโครงการต่างๆมาเนี่ย หรือพี่น้อง ที่เป็นสมาชิกยังพันมีโครงการหรือพันเหตุ ก็รีบสมัครสครับเพราะว่าสหกรณ์ มีโครงการบางอย่างหลายนะครับว่าจะเป็น เมล็ดพันธุ์ข้าว นะครับปลูกพืชหลังนา เลี้ยงสัตว์ นะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา หรือว่าขุดสระเจาะน้ำนะครับได้เบิดนะครับ ให้พี่น้องสนใจแล้วก็ทำทำด้วยความ สมัครใจและก็จริงใจในการทำนะครับหรือว่าพี่น้อง ต้องการให้ลูกหลานมาเป็นสมาชิกสหกรณ์ก็เชิญนะครับเด้อเพราะเดี๋ยวนี้สหกรณ์เราเปิดกว้างแล้วนะครับเพราะว่า อาอาชีพต่างๆนะครับ ทางสหกรณ์เราส่งเสริมเต็มที่แล้วก็ หลายสหกรณ์นี้ ต้องการมาเบิ่งงาน ในสหกรณ์เรานะครับผมว่าอย่าฝ่ามาเบิ่งให้โครงการมันเป็นรูปเป็นร่างดีกว่านี้ก่อน นะครับจังค่อยมาเบิ่ง หรือว่าพี่น้อง อยากมาเบิ่ง โครงการที่ผมเฮ็ดอยู่นี่หรือว่า หลายๆคนนะครับพี่น้องที่เฮ็ดอยู่ก็ หลายหมู่บ้านนะครับแต่ว่าช่วงนี้ ทางสหกรณ์ยังไม่ได้ไปถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง ก็เลยมาถ่ายผมก่อนเพราะว่าของผมมันอยู่ใกล้สะดวก นะครับของผมประสานได้ตลอดครับขอบคุณครับ